ก็สวัสดีครับพบกับผม BananaFly และตอนนี้อยู่ในเกม Monster Hunter Wilds กันนะครับผม โอเค เรามาทำภารกิจเนื้อเรื่องต่อจากตอนที่แล้วกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มกันเลย
So long for now.
โอเค ไหนมีอะไรให้ส่องบ้าง เอาละ นี่มีของให้ทำหรือเปล่าอัปเดตอุปกรณ์
Something in mind?
ไหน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 มีชุดของตัวอะไรบ้าง อันนี้ของไก่ไก่รอบที่แล้ว อันนี้ของกบ ตอนเริ่มต้นเกมเลย มันเพิ่มเลยอัตราการฮิวเหรอ โอ้ชุดก็เท่อยู่นะ เหมือนของอันนู้นเลยอ่ะ ของ ชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ไดโนเสาร์แขนกุดสองตัว เอาละ เอาแลกสร้าง ตัวนี้แลกกันสักสองชุด เอาอะไรเนี่ย เอา speed eat โอเค มันได้ speed eat ก็คือกินอาหารไวขึ้น แล้วอันนี้ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ค่าป้องกันเหรอ เออ เอา speed eat มาก่อนก็ได้สักสองอัน สักสองชุด
Ready to get to work?
โอเค ลุย นี่ cutscene อะไร
Alrighty.
มา <laughs> ชอบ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 ฉากนี้เหลือเกิน ถูกจงถูกใจ นี่ ความตั้งใจนี่คืออะไรอุ้ย ดาบคมกริบ <laughs> เออตูก็เหนื่อย
Perfection.
<laughs> เหนื่อยไปด้วยกัน เอาไหมเอาไหมอีกขออีกรอบ ขออีกครั้ง ขออีกครั้ง ขออีกครั้ง
Look good. Alrighty. Perfection.
โอเค แล้วก็สบายใจกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เดี๋ยวผมเตรียมของเตรียมอะไรสักครู่นะครับผม เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หน้าภารกิจกันเลยดีกว่านะครับ ลุย มาแล้วมา แล้ว
Ready to leave?
Are you ready to light แปลว่าอะไรอะ <laughs> ไม่รู้พร้อม
Let's go on foot for this one.
เสมอที่จะไป
We might
นะจ๊ะ
the others if we went by Sacred.
โอเค พูดอะไรวะเนี่ย
Thank you. I was starting to worry that we'd have to sprout wings to keep up.
Thank you I was study study วะ studying
Shall we depart?
ไป ตามกันไปเลย เป็นกระบวนนะจ๊ะ โอเค เราจะไปล่าตัวอะไรอ่ะ เพราะภารกิจมันยังไม่บอกเลยว่าล่าตัวไหน แต่ว่ามีจุด mark อยู่นั้นตรงนั้นอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงเพื่อน พี่นำให้ผมนำหน้าไปก่อนเหรอ <coughs> ว่าช่วงนี้คอก็ปวดนะ <laughs> ทำงานเยอะ เอาละเก็บของก่อน
We'll follow this river.
Why do you think the water is red?
โอ้ ทะเลสีแดง Red water
There are a few plausible explanations.
ทำไมถึงเป็นสีแดงวะ ไม่รู้ช่างมัน <laughs> เก็บแมลงก่อน
Be in excess of certain types of
มีอะไร เก็บหน่อย ผมก็เก็บหมดละ เอ อลงไปลงไป
or decaying plant matter could cause a color change, although that wouldn't Explain a red this bright.
อ๋อ เอ้ยทำไมถึงเป็นสีแบบนี้มัน
If I were
เป็นสี ธรรมชาติเลย
really watching, I could cite reports of monsters that caused the sea to appear red.
Report monster หรือเป็นเพราะ monster
Well, in any case, don't worry.
หรือเปล่า The water was
The water was completely safe to drink.
compressed อะไรนะ เซลดิ้งไม่สามารถดื่มได้หรือดื่มได้
Not much use in snow.
ดื่มได้หรือเปล่า ก็ลองต้องลองดูอ่ะ <coughs> เอาอยู่ๆก็หยุด <coughs> หยุดทำไม อยู่ได้เราเก็บของเลย เอ้ยเขาเก็บไปด้วยเอาละเดินไปก่อนมีอะไรหรือเปล่าให้เก็บ
Anyone else sense that? So many creatures all around us.
อีกไหม นี่มีต้นความร้อน
We've been with us for a bit.
ไฟฮีส
Really?
มีอะไรให้เก็บอีกไหม
Get a specimen?
Can we get โอ้ยอ่านไม่ทัน
I can. Don't think they're hostile, but it's no reason to throw caution to the wind.
มา นี่ เก็บไปเรื่อย เก็บหมดอ่ะ มีอะไรเก็บหมดอ่ะ เนื้อเรื่องไม่ก็สนใจ สนใจแต่ มุ่งปีมุ่งตีอย่างเดียว
The water is so clear. You're right, it's not red at all.
เดี๋ยวนะ
Makes you wonder where it's going.
นี่เก็บได้เก็บไป ชวิงเอาละ
This is the place.
นี่น่าจะใกล้ถึงที่หมายแล้ว
Good. Let's set up camp. Could you signal the support team?
เอาละ กูสทำได้ดีมาก เรามาตั้งแคมป์ตรงนี้ดีกว่า ตั้งแคมป์เต็นท์สะพายอะไรเรียบร้อย โอเค นี่ จุด นี่ <laughs> ยิงพลุแคมป์ ส่งสัญญาณ SOS เอาแคมป์มาส่งด่วนนะจ๊ะ นี่หยุดขี้ <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ เอานกมาส่งแคมป์เลยอ่ะ แมวน่ารักจัด นี่ นี่ กระสินสวย สวยดีเหมือนกันนะ ให้ความอินดี้อะไรอ่ะ pop up camp อ๋อ ติดตั้งแคมป์ใช่ไหม โอเค มันสามารถติดตั้งแคมป์ได้เลย
Okay, let the Doshaguma investigation begin.
โอเค เราไป สำรวจกันต่อดีกว่า
We should look for any tracks or traces.
เอาละ
I'll assist you.
We may have passed some clues back at Lady Plain.
ไม่ค่อย เข้าใจเท่าไหร่ <laughs> ผมแปลได้
Why don't we start there?
แค่คำบางคำเท่านั้น <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย ก็ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เราแปลไปก่อนนะครับ ผมกำลังฝึกอยู่ <laughs> เอาล่ะ ไปอีก 45 เมตร เราไปลุยกันดีกว่า นี่ไม่เน้นแปลเน้นตีเว้ย มาดิ นี่มีอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> อันนี้เก็บของนี่หว่า อ้าว อันนี้ลูกกระสุน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ไฟฮีท อันนี้เราเก็บมาแล้วเมื่อกี้ ผมตัดออก อันนี้ร่องรอย ไหนลองดูดิ ร่องรอยของอะไร มีขนอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
This appears to be Doshaguma fur.
เป็นขนตัวเตอร์ เลย
However, there seems to be some diversity in the length and thickness.
Even see become being is
That would suggest that it's traveling in a pack.
ไม่เก็ตว่ะ <laughs> เออ ยิ่งฟังยิ่งงง
Let's keep looking.
<laughs> เราจะงงไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ไป ตามเป้าหมายกันต่อ เนื้อเรื่องพอแล้วมั้งอย่าตีแล้วเนี่ย
What's this? I don't think it's from the Doshaguma.
ตามรอยตามรอยไป เก็บรอย เก็บรอย
There's a bunch of coarse fur here.
โอเค ทางนี้มีรอยไหม ไม่น่ามี เอ้า ของเต็มเฉย ของเต็มทิ้งอะไรได้มั่งอ่ะ โอ้ย ของที่สำคัญหมดเลย เอาทิ้งเนื้อไปก่อนแล้วกัน อันนี้เนื้อก็หาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เอาแล้วเพื่อนไปไหนหมด มันไปไหนหมดวะ เดี๋ยวนะ ตามรอย ตามรอย เราต้องตามรอยนี่หว่า ใช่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  พูดอะไรเนี่ย
I found something else.
โอเค มีรอยตรงนี้หนึ่ง กดไงอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ กด B เป็นรอยข่วน
If it's leaving gashes like this, it must be a big one.
Like that is but
This fur we're finding isn't quite the right color.
มีขนสีแดงด้วย ตัวอะไรวะที่ปล่อยขนได้
Dealing with some kind of outfall.
คุรุยาคุเหรอแต่เกมนี้ เกมไอ้ภาคนี้ไม่น่ามีนะคุ รุยาคุอ่ะ
Scarfly seem to be reacting to something
ไอ้หอนแดงอ่ะ ไม่น่าใช่มั้ง โอเค สำรวจต่อ สำรวจต่อ ชุดก็สวยอ่ะ <laughs> อย่างชอบ นี่ เดินมาถึงลำธารสีแดงแล้ว
Oh.
โอเค ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรวะ
My word.
มันคือเอียง
Is this a Lalabarina floret?
ล่วงด้วย flower
Lala Barina?
It's a monster, a Temnoceran.
อะไรนะ มอนเตอร์
Smell.
ประเภทเล็กเหรอ
This is a very distinct paralytic poison.
โอ้ poison มีพิษ มันมีพิษด้วยโอ้แต่ภาพอย่างเด็ดนะ ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ภาพมูฟวี่มันโคตรเด็ดเหลือเกิน
Must find more.
มิสไฟ เอาไปหาต้นไม้ต่อ เอ้ยแหวนดอกไม้ยังมีอีกอันหนึ่งอันอยู่ตรงนี้
I knew it. Definitely a Lalabarina.
อะไรเลน่า เบอร์หน้า อะไรไม่รู้
Based on the scent,
<laughs> โอเค
this one's paralytic properties are on the lower end.
lower end นี่ไม่ใช่ที่จุดจบ จุดจบของอะไรสักอย่าง
Look,
อ๋อ
another one!
ลูกยังมีอีกหนึ่งอัน ยังมีอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ
Color has faded.
ฮะ
One must be near its nest.
What is this เอาละ มันน่าจะต้องเจอเรื่องสักคนสิวะ ยังไงต้องมีคนสักคนเนี่ยที่ต้องเจอเรื่องอ่ะ
Bit eccentric, but he sure is useful.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
He's also a bit missing.
เมสเสจ เอ้า แล้วอีกคนไปหายไปไหน เดี๋ยวนะ เหลือแต่ดอกไม้ เกิดอะไรขึ้น นั่นอะไรล่ะ เดี๋ยว
Tell me he wandered off alone.
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเฮ้ยเหมือนปุ๋งแตกลังเลย ใยแมงมุมเหรอ เออมันเป็นใยเฮ้ยตัวอะไรนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เอานะมันมีแมงมุมด้วยเหรอเกมนี้ เดี๋ยว ตัวไม่เอานะเว้ย <laughs> อ๋อนู่นไงเพื่อน โดนเต็มที่ทรี เดี๋ยวใจเย็นมีตัวเหี้ยอยู่ <laughs> เห็นไหมเออโอ้โห รู้สึก <laughs> ไม่ไหว
It looks like he's incapacitated.
มันยังไม่มองเรา
Touch that nest, and we'll be next.
โอเค ค่อยๆไป
But
บัส มองตาหนู
we can't leave him.
โอเค เดี๋ยวจ่อหน้าให้พี่ นะ
Back me up.
เชื่อใจได้เลย โอเค ย่อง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  พร้อมเสมอย้ายถูกย้ายนะมันรู้สึกตัว เฮ้ยขนลุก <laughs> เอาจับไปเพื่อน รู้สึกแล้วรู้สึกแล้ว มันเห็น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 เอาพร้อม ทีม backup กำลังจะมาเลยจ้า มา backup อัดหน้าเป็นไงล่ะ come on ออกไปกันนอกซะ เดี๋ยวที่นี่ตูจัดการเอง มา <laughs> แมงมุมตัวกลัว เอาไงดีวะ <laughs> น่าขนลุก ทำไมตัวต้องเจอแมงมุมเนี่ยโอ้ตัวไปโดนไปด้วยไอ้อะไรวะเนี่ยกวาดฟาดฟาดฟาดมามามา เอากับความกลัวไว้ทีหลัง มากาดได้เว้ยกาดได้เออมาขอชาร์จหน่อย แต่ก็ชาร์จก็โล่หน่อยมาไหนไหนไหนอะยังไงมาเดี๋ยวกาดอยู่กาดอยู่มา เอาไงเอาไงเอาไงไม่โดนไม่โดนตัวก็ไม่โดนไหนเออเอ๊ะอะไรอะ <laughs> อะไรมันสวัสดีอะเมื่อกี้ <laughs> มามามาสิมาสิกาดไว้มาเออขอน้ำยาหน่อยแล้วก็ นี่สับแล้วก็ SAED แบบมินิกูดๆ <laughs> มา มาดิมาดิ เออตบ ตบขอน้ำยาหน่อยขอน้ำยาหน่อยเดี๋ยวก่อนเรียนรู้หน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวมึนตัวมึน อะไรอะท่าอะไรอีกแล้ว มันยิงอะไรวะน่ะ <laughs> ทำไมตูมเป็นดอกไม้วะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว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 เพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมากาดกาดกาดอยู่กาดมาดิ มาดินี่ตบไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาไงดีวะตัวกับมึนตัวกับมันตัวก็มึนมันก็มึนมานะมามามาโอ้เต้นเหมือนนักบัลเล่เลย มาเออมามาตัวก็มาเอากาดกาดตีตูโดนตีโดนตูมั้งดิ อุตส่าห์กาดเว้ยมา บัฟก็ให้เต็มหัวแล้วก็ HAED เต็มตูดจ้า ขอเหลาตูดหน่อยเหลาตูดหน่อยมา มามาแล้วก็ขอชาร์จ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 แล้วก็นี่ก็โล่ยังมีอยู่เลยดูชาร์จเข้าไปอีกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไหนอะไรไหนบาดแผลมันอยู่ไหนขอจ้วงบาดแผลหน่อยได้ไหม ไหนมีบาดแผลเห็นไหมดอกไม้อะไรวะเนี่ย ดอกไม้อะไรวะเนี่ยไม่เอาเอามันก่อนเอามันก่อนมา <laughs> อีกแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันเอาอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรเดี๋ยวตามไหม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 เดี๋ยวขอรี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 ก่อนรีทิสรีทิส ขอรีทิสหน่อยขอรีทิสก่อน มาเอาตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนแถบโอ้หน้าดอกไม้ทำให้เป็นอัมพาตแน่เลย <laughs> ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณที่ยังรักกันอยู่ <laughs> งั้นตีกูจะหน้าสั่นเลยแมว มากดชาร์จน้ำยาหน่อยนี่โดนเต็มๆอีกแล้ว ดาบร้อนดาบร้อนดาบร้อนโอเคจากาโล มาไม่ใช่จากาโล จัดน้ำยาตั้งไว้มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปิดแผลไหนไม่มีแผลเปิดเลยอ่ะ ไม่มีรอยแผลเปิดเลย งั้นขอเปิดแผลตั้งมาก่อนมาแล้วก็ อัดเขานะไม่โดนตูโดนแทน <laughs> อีกแล้ว ทำไมต้องเป็นเราเดี๋ยวอย่า โดนอีกเลย <laughs> แม่งตบออกจากวงวิวเลยเว้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาก็ ตบตูดก็ได้มาเลิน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 เหรอตบอีกทีนึงแล้วก็เอส เปิดบาดแผล เลื่อยมา เปิดบาดแผลได้เลยเว้ยมาตัวเลื่อยตัวเลื่อยเป็นแล้วเลื่อยเป็นแล้วตอนนี้ตัวเลื่อยเป็นแล้ว กดโจมตีและกดค้างไว้นี่เลื่อยโจมตีและค้างไว้เลื่อยตัวเลื่อยเป็นแล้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 วเว้ยมา เราได้เสมอ ของเจ็บน้ำยาแป๊บเดียว มาตบตูดอีกที ทำไรอ่ะไม่โดนเว้ยตูเลื่อยเป็นแล้วบอกแล้วตูเลื่อยไปแล้วมาตบ ไม่โดน <laughs> โดนนิดนึง นิดนึงก็เอา เลื่อยเลยเว้ยมา เหลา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 วัตุตา มาดิ เหลาได้อยู่ โดนบาดแผลโดนบาดแผลมีคนยิงให้ thank you มาโดนแผล โดนแผลอยู่โดนแผลอยู่นี่เหวี่ยงเหวี่ยงข้อเต็มเหวี่ยงเต็มเหวี่ยงเอาไม่โดนอ๋อเดี๋ยวจอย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 ยศจอยจอยยศอัดเลย SAED ต่อเลย โดนลมเต็มๆ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวนะมันหนีไปแล้ว อ๋อฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวนะมีของให้เก็บอ่ะมีบนมีกระดูกให้เก็บอยู่เก็บกระดูกก่อนแล้วกัน นี่เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้เก็บไว้หมดมาโอเค เราเดินไปหามันต่อนี่หิวไว้เต็มหลอดเอาเต็มปี้มาใหญ่กว่าเอาลืมไปของเต็มแมวก็ได้ไป เดี๋ยวไปต่อดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันอยู่กันหน้านี่ตรงนี้เอง70 เมตร ไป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 เราไปลุยกันต่อดีกว่า รอได้น้องรอพี่เลยรอพี่ไว้น้อง มาอู้ป่าอะไรเนี่ยโอเค มาขอขี่หน่อยได้ไหมขี่หน่อยเอาขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะเดี๋ยว ชาร์จเบตูทำไมกลายเป็นปืน <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมถึงชาร์จเบตถึงกลายเป็นปืนตัวไปกดปุ่มไหนอีกเนี่ย <laughs> จอยตัวยศ <laughs> เดี๋ยวทำไมถึงเป็นปืนแล้วปืนเล่นไงเนี่ยไม่เคยเล่นปืนเลยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้วิ่ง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 ก่อนเก็บอยู่กองวิ่งก่อน ปัญหาเมื่อกี้เล่นปืนเว้ยเดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนกลับไงวะ เปลี่ยนกลับไงอ่ะ ยังไงอ่ะเดี๋ยวงงปุ่มเลยเดี๋ยวทำเสียศูนย์เลย ไม่ต้องเปลี่ยนกลับแล้วกัน ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ใส่กระสุนอัดต้องแบบนี้แหละเดี๋ยวนะใส่กระสุนตรงนี้ใส่กระสุนอ๋อปุ่มนี้ใส่กระสุนแล้วยิงตัวไหนอ๋อแล้วตัวนี้โอเคยิงมา ยิง ไม่ต้องแล้วจัดเบ็ดไอ้ยิงอันนี้ก็ได้มาได้อยู่ เอาไงต่อเดี๋ยวใส่กระสุนไงนี่อัดชอบแบบชัดกัน มา กระสุนก็ได้จัดเบ็ดก็จัดเบ็ดไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> อยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นปืนเฉยเดี๋ยวนะ เราต้องทำไงช้อนตัวหน่อยช้อนตัวหน่อย แล้วนี่ตอนเมื่อกี้ตอนลงมาแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นปืนเฉยแล้วเมื่อกี้ตอนลงเราต้องมันต้องเปลี่ยนเป็นจัดเบ็ดไหมเดี๋ยวนะต้องโดดลงใช่ไหมวิ่ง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  ไหนเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเอ้า อะไรกับเนี่ย ช่างมันเอาอะไรกันเก็บ ช่างมันอะไรกันมา ไหนๆก็ไหนๆอัดกับปืนอะไรกันเอายิงพร้อม กระสุนอัดเลย กราดเข้าไปไอ้หนูกราดเข้าไปล้มเหรอล้มยังไงกราดเข้าไปต่อ ปืนก็มันเว้ย มาชินกันมาชินกัน ยิงอัดตูดเข้าไปไปไหนไปไหน ชิบหายแล้วทีนี้ ใช้อาวุธไม่ถนัดด้วยแล้วมันเปลี่ยนกลับไงวะเดี๋ยวนะปุ่มมีอันไหนบ้างอันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้เอาขว้าง เดี๋ยวถ้าตัวจะเปลี่ยนมันกลับยังไงอันนี้อะไรกล้องส่องทางไกลไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่โอเคเปลี่ยนกลับได้แล้ว โอเค เราเปลี่ยนกลับด้วยการใช้ไอตัวนี้ ไอตัวที่รับคมดาบ โอเค ยืน อ่ะ สวยเลยนะ สวยเลยนะ ตูมึนกับอาวุธอยู่ วนกับอาวุธอยู่ นี่ มา มา ร้องไป ร้องได้ ร้องไป ร้องได้ ร้องได้ ร้องทำไม ร้องทำ ชัดโล่ ร้องทำไม ร้องทำไม อย่าร้อง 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 อย่ามา มาก่อน มาก่อน ขอเปิดบาดแผลหน่อยได้ไหม ตอนไหนเห็นบาดแผลอยู่แป๊บๆเมื่อกี้ มา ตบหน้า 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 เออ แทงไม่โดน แทงไม่โดน ตบขามัน ไหน ไหน มีบาดแผล บาดแผลอยู่ตรงไหน นี่บาดแผล เจอบาดแผลมาแล้ว ไม่โดน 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 ตู ยังไม่โดน โดนยัง ยังไม่โดนอยู่นะ ไม่โดน อีกนิดนึง อีกนิดนึง บาดแผลแบบ โดนแล้ว โดนแล้ว แล้วก็เลื่อย เงี้ยว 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 เสียงลงมาแล้วตู <laughs> มา เลื่อย เลื่อยอีก เลื่อยได้อยู่ ก็มาดิครับ เอ้ย เราต้องเสียงยานยานตามเลื่อยมัน เลื่อยแบบยานยาน ยากกว่านี้ ไหน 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 วิ่งอยู่ <laughs> นี่ นี่ เออ น็อกไปดีหนู นี่ ขอ SAED ตบตูดหน่อย เห็นแล้วชื่นใจ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นานๆได้แคสเกมตีนี่ ไม่ค่อยได้ใช้เสียงนะมากกว่าขนาดนี้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เก็บของอะไรเรียบร้อย เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีว่าตอนช่วงนี้เวลามันกระทัดรัดเหลือเกิน พรุ่งนี้ทำงานต่อ <laughs> น่าจะทำคลิปได้ทีละน้อยทีละน้อย เดี๋ยววันไหนที่มีเวลามากๆ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้เป็นสักชั่วโมงดีไหม <laughs> ได้อัดยาวๆเลย โอเค สำหรับตอนนี้ก็ BananaFly ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คนที่ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้สำหรับ BananaFly ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เงา